หันซ้ายปรับเป็น Q ขวาปรับเป็น E เฮ้ยไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย หันซ้ายปรับเป็น Q หันขวากลับเป็น E ถ้าปรับเป็น E Q E มันจะเล่นมันกว่านี้อีก มันปรับเป็น QE ไม่ได้อ่ะถนัด QE มากกว่าว่ะ ถนัด QE มากกว่า ชอบ QE บังคับ QE มันกว่า หันเมาส์แล้วแม่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตีเลย ตีเลยน้องๆ ขวาโคนหนึ่งครับหลังหินเนี่ย ไม่ได้อ่ะมันช้ามากอ่ะ ติดตูดไปก่อนเลยแล้วกัน โอ้ยถ้า QE ผมว่าโดนไปแล้วช็อตเนี้ย ใครเขาเฝ้ากันวะเล่น hillbilly ไอ้สัส ใจเอ๋เพื่อน ใจเอ๋เลยนะ ใครเขาเฝ้ากันวะ นี่วิลลี่ใครเขาเฝ้ากันวะ มันปรับ QE ยังไงนะผมขออีกรอบดิ มันต้อง QE เท่านั้นเว้ย ผมบอกเลย QE จะสนุกกว่านี้อีก ต้องไปปรับตรงไหนนะ นี่เหรอ ไอ้เหี้ยไม่ใช่ <laughs> เฮ้ยกูไม่ได้เฝ้านะกูไม่ได้เฝ้านะกูไปก่อนเดี๋ยวมันด่า ล่างสุดตรงกล้อง ล่างสุดตรงกล้องไหนวะ นี่เหรอโอเค รู้เรื่อง เฮ้ย เขาเดินมาล่อตาล่อใจใส่ผม ไปไหนแล้วอ่ะ วู้ฮู้ อันนี้ไปก่อน วางไว้วางไว้วางไว้ อุ้ยโอ้โห ช็อตนี้เอก ช็อตนี้เอกพลาดอย่างแรง พลาดอย่างแรงแรง พลาดอย่างแรงแรงอันนี้พลาดอย่างแรงแรง ต้องติดตู่ก่อนมายกด้วยช้า อันนี้เหมือนเมื่อก่อนถังเขียวกับผ้าเขียวอะเล่นโคตรมันนี่วิลลี่เมื่อก่อน ใคร เมก เราเจอกันหรือยังเนี่ย อ้าว เราเจอกันหรือยังเนี่ยเมกเราเจอกันไปหรือยัง หรือว่าเรายังไม่เคยเจอกันอีกเลย ยิ่งตอนที่จิงเกอร์เลอร์ยังมีผลนะโอ้โหยกปุ๊บไปเลย เอ้า อะไรอะ ฮะ อะไรมันอะไรเนี่ยน้อง น้องเป็นอะไรเนี่ย อุ้ยตัวไปไหนเนี่ย อ่อนได้ไงวะยูโร46 เดือนในหนูขอบคุณครับ
อ่อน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 
อะไรน้อง ฮะ น้องเป็นไรบอกพี่หน่อย อุ้ย ตายยากกว่าวะตอนนี้ อาชีพอีกคนนึงอยู่ไหนอีกคนนึงวิ่งมาแล้ว คนนึงวิ่งมาเร็ว คนนึงวิ่งมาเร็ว โดดน้อง สบายดีทีวีสีใช้ทีวีช่อง3 สบายดีทีวี เฮ้ยน้อง น้องอยู่ไหน ไอทีวีสีช่อง3นะน้องนะ ไอทีวีสีช่อง3ไม่ใช่ใช้ปิงนะพลังแห่งเลื่อย เลื่อยพิฆาตเข้าใจป่ะโล พลังแห่งเลื่อยพิฆาตมาใช้ปิงอะไรดูด้วย <laughs> คิดถึงอ่ะคิดถึง add-on มาก่อนจัด
What the fuck?
อย่ากวัก มือ เดี๋ยวแตกนะ เอ้าไอ้เหี้ย <laughs> ใครขอเฝ้ากันวะเล่น hillbilly อ่ะกูบอกให้เสียทรงหมดกูบอกแค่นั้นแหละ hillbilly อ่ะใครขอเล่นเฝ้า กูเล่นเตอร์อะไรอย่างเงี้ย